เขาไปสู้ต่อในสภาดีกว่าฉันอย่างนั้นนะหรอแล้วพวกมึงจะเลือกมันอีกอย่างนั้นนะหรอ โอ้ย เออมีสอสอ แบบอีน้องหยกเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้นี่นะมึงจะเอามาเป็นสอสอโอ้ยฉันจะเป็นลมเธอฉันจะเป็นลมประเทศนี้
คลิปนี้บอกเลยเลยค่ะว่า “แม่ติ้ว หัวจะปวดจริงๆหลังจากที่ได้เห็นความคิดของเหล่าบรรดาด้อมส้มที่ยังอวยเด็กหยกไม่พักแถมยังสนับสนุนให้เข้าสภาอีกด้วยคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้นะคะแล้วบอกด้วยค่ะว่ารู้สึกจะเป็นลมเหมือนกันกับ “แม่ติ้ว หรือเปล่ากลายเป็นประเด็นร้อนประหลอดแตกในทวิตเตอร์เลยทีเดียวหลังจากที่มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อแมวของเฮดเอทได้ทวิตข้อความถึงกรณีของหยกกับผู้ชายชุดดำที่ปรากฏภาพเดินอยู่ย่านทองหล่อเมื่อวันก่อนไว้อย่างดุเดือดเลยทีเดียวโดยระบุว่าอีกหนึ่งชั่วโมงมีข่าวใหญ่มากๆแบบรู้แล้วว่าทำไมพยายามปิดไม่ให้รู้ว่าผู้ชายคือใครละครน้ำเน่ายังไม่เท่านี้เมียไม่อยู่ผัวร่าเริงเอ้ยหนูร่าเริงเอ๊ะหรือร่าเริงทั้งหนูทั้งผัว เอ็น จี โอ ไปลาออกตายให้หมด ผมคิดว่าบุ้งไม่น่าต้องอดอาหารแล้วนะครับเอาเชือกให้บุ้งเถอะครับทะลุวังประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นทะลุศีลธรรมบุ้งออกมาจากคุกแล้วบอกแล้วกันจะเอาคลิปให้สุดท้ายการประกาศยุติบทบาทก็เป็นเรื่องโกหกสังคมจากเด็กคนนี้อีกตามเคยเด็กเหลือขอจริงๆขณะที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรโพสต์ข้อความว่าทุกคนคะคนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งไม่มีจริงค่ะทอทงผัวบ่อใบไม้แอบคบหอหีบเพราะบ่อใบไม้ติดคุกรักแท้แพ้ยาสีฟันและทางเพจโพสต์อีกครั้งว่าทุกคนคะคลับฟรายเดย์ผิดค่ะคลับทะลุวังถูกต้องค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียล ล่าสุด “แม่ติ้ว ฟีลกู๊ดหัวจะปวดเมื่อเห็นด้อมส้มในเพจคณะก้าวหน้าแสดงความคิดเห็นหนุนหยกเข้าสภาโดยบอกว่าเธอจะเป็นลมเมื่ออ่านคอมเมนต์ประเทศนี้ถ้าจะต้องมีสสแบบหยกประเทศเราจะเป็นยังไงหลังด้อมส้มคอมเมนต์ว่าให้หยกพักก่อนช่วงนี้ท่านเหนื่อยก็พักแล้วไปตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็กลับเข้ามาสู้ต่อในสภาดีกว่าทำให้ “แม่ติ้ว ถึงกับต้องทวนคำถามว่ากลับมาสู้ใหม่ในสภาหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้น้องหยกเรียนจบแล้วกลับมาเป็นสสอย่างนั้นเหรอแล้วก็จะเลือกกันอีกอย่างนั้นนะเหรอ
โอ้ยฉันจะเป็นลมเธอฉันจะเป็นลมประเทศนี้นะถ้าจะต้อง เออมีสส แบบอีน้องหยกเนี่ยคือประเทศเราจะเป็นยังไงอ่ะอีด้อมส้มมันบอกว่าพักก่อนโอเคดีมากนะคะช่วงนี้ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะแล้วก็ไปเรียนหนังสือไปตั้งใจเรียนหนังสือ นะคะแล้วก็กลับเข้ามานะคะเข้าไปสู้ต่อในสภาดีกว่าสั้นสู้นั่นหมายความว่าอะไรคะจะสู้ต่อในสภาหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้น้องหยกมาเรียนจบ เรียนจบแล้วกลับมาเป็นสส อย่างนั้นนะหรอแล้วพวกมึงจะเลือกมันอีกอย่างนั้นนะหรอ โอ้
โดย “แม่ติ้ว” สงสัยว่าพฤติกรรมแบบนี้นะเหรอจะเอามาเป็นสสเป็นคนที่ออกกฎหมายเป็นคนที่นำพาประเทศไปข้างหน้าเนี่ยอายุยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยยังเข้าผับเข้าบาร์เปลี่ยนผู้ไม่รู้กี่คนแล้วชีวิตประเทศนี้จะต้องอยู่ภายใต้การนำพาของเด็กพวกนี้นะเหรออยากจะเป็นลมเข้าใจเลยว่าทำไมคุณภาพของสสพรรคส้มถึงได้เป็นอย่างนี้แต่น่าหนักใจตรงที่คุณภาพของคนไทยมันด้อยขนาดนี้เลยเหรอคนส่วนใหญ่ด้อยขนาดนี้เลยเหรอเป็นห่วงประเทศไทยเนอะแต่ก่อนอื่นห่วงตัวเองก่อนสู้ๆพวกเราดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
พฤติกรรมแบบนี้นี่นะมึงจะเอามาเป็นสส เป็นคนที่ออกกฎหมายเป็นคนที่นำพาประเทศไปข้างหน้าสู่เนี่ยมันอายุยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยอ่ะมันเข้าผับเข้าเทคเข้าบาร์ มีผู้ไม่รู้เปลี่ยนผู้ไม่รู้กี่คนแล้วอะสู่นี่เหรอ โอ้โหทู นะชีวิตประเทศนี้เธอ จะต้องอยู่ภายใต้ การนำพาของอีเด็กพวกนี้อะเหรอ โอ้ยเธอโอ้ยฉันอยากจะไปลง นะ เข้าใจเลยว่าทำไมคุณภาพของสสพรรคส้ม นะถึงได้เป็นอย่างนี้เนาะ แต่น่าหนักใจตรงที่คุณภาพของคนไทยเนี่ย มันด้อยขนาดนี้เลยเหรอวะคนส่วนใหญ่เนี่ย ด้อยขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ยเป็นห่วงประเทศไทยเนาะอืม แต่ก่อนอื่นห่วงตัวเองก่อนนะทุกคนเออสู้ๆพวกเรา ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะจ๊ะ
จริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ดูจากพฤติกรรมปัจจุบันแล้วก็คงไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงหรอกค่ะว่าหยกจะเข้าไปเป็นสสในสภาเพราะนี่แค่ได้ควงผู้ชายก็ยังประกาศยุติบทบาททางการเมืองไปแล้ว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ